อ่ะโอเคครับทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม rov นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาไต่อันดับในแรงค์ซูพรีมกันนะฮะ ก็คือในกดมากับน้องนะครับ น้องแรงค์ซูพรีมละเจ็ดสิบกว่าดาวครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุยกัน ตอนนี้ผมแค่ ยี่สิบ กว่าดาวเองนะ ยังไม่ถึง แต่ว่ามาเล่นกับน้อง เจ็ดสิบ ดาว มาดูกันว่าจะเล่นไหวหรือเปล่านะฮะ เกมนี้ผมเล่นเป็นแบทแมนป่านะ จะเล่นยากนิดนึงนะครับ ฝั่งเขาก็น่าจะเป็นยีน่าโรมนะฮะ ทีมเราก็ถือว่าโอเคค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีเรียวมะเม็ดฟ้าด้วย
ต้อนรับการกลับมาของข้า
ก็ คงต้องตึงมือโคตรๆเลยนะฮะ แบบดาวเยอะเกินนะครับ น่าจะโอเค
ศัตรูให้สิ้น
เริ่มจากฟ้าจบล่างพอดีนะฮะ ค่อนข้างเล่นยากนะเกมนี้เพราะว่าฝั่งเขาแบบตัวหนาเยอะมากเลย สมาธิต้องแน่วแน่นะฮะ พูดเยอะไม่ค่อยได้นะฮะ ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นนะ ค่อน เดี๋ยวไปช่วยดีกว่า โอ้ย ดาวกระจายไม่โดนไม่เป็นไรฮะ โอ้โห ไม่ได้เอาคลิปสองกองเลยอะ ตรงบัฟฟ้า โอ้โห เอาแล้วผม ไม่เวลสี่นะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าพลาดกันไป เอาใหม่ เอาใหม่ จริงๆ มันต้องเวลสี่ โอ้โห เลนกลางนัวมาก ฝั่งเราโดน first blood ไปแล้วนะฮะ เนี่ย ถ้าผมเวลสี่นี้ไวโอมีโอกาสตายสูงเลยเนี่ย <laughs> ไม่เวลสี่นะครับ ดูดิ เขากลิ้งแล้วเมื่อกี้ โอ้โห เสียดายจัดเลย ปั๊บ ไม่โดน เดี๋ยวต้องรอ โอ้โห คลิปฝั่งนี้หมดแล้ว คลิปป่าเราไม่มีเดี๋ยวต้องแท็กแล้ว กองนี้เสร็จน่าจะเวลสี่นะครับ ดู minimap ไว้ อ่ะ เห็นไหม เห็นลิเลียน่าไหมฮะ มาฝั่งนี้น่าจะไม่รอดครับ เรียบร้อย โอเค เป็นไฮยาเตะเรานะครับที่ได้คิวไป มังกรจะเกิดในอีกห้าวินะครับ ก็รอเอามังกรให้เพื่อนนะ โอ้โห ปลาดาวกระจายไม่ได้ <laughs> ตื่นเต้นนะครับเนี่ย เล่นยาก เล่นยาก ผมว่าฟ้าผมน่าจะไม่เหลือนั่นน่ะ เขาเอา โอ้โห ไปแล้ว ผมว่าไม่รอด ฟ้าผม เรียบร้อยฮะ ฟ้าหาย อุ้ย โห เนี่ย เดินผีผามไม่ได้เลยนะครับ ตายเอานะฮะ เดินมั่วเนี่ย ฟ้าก็หาย โอ้ยตาย เพื่อนจะบวกเหรอ เอารอมแพนด้า โอ้ดูดิ โอ้โห ทุลักทุเลมาก โอ้ เดี๋ยวไปรีก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรีก่อนแล้วกันให้เพื่อนเล่นไป คิวเลนยังไงฮะ โอเค อิกกี้เรา ไม่ตุยนะครับ เกือบโดนเกาหลังขาด เดี๋ยวต้องไปฟาร์มไปเก็บ object เก็บแดงเก็บอะไรก่อน ไม่ได้ฟาร์มเลยนะครับเนี่ย โดนเวทยับยับเลย แล้วก็ timing เขาแต่ละตัวเนี่ย timing เขาเป๊ะนะครับ ถ้าเขาเอาฟ้าเราไปเสร็จเลยใช่ไหม ถ้าสมมุติว่ากลับไปไม่ทันเขาก็มาเอาอย่างนั้นอ่ะ เออ โอเคไฮยาเตะเรา solo queue ไวโอเขาได้นะครับ creep ป่าตรง buff ฟ้าไม่ได้เก็บเลย สองกองตั้งแต่เริ่มเกมมา เพราะว่าลงมาทำเลนล่างให้นะครับ อืม บวกไหมเพื่อน ไม่มี ulti อีกห้าวิ ต้องใจเย็นๆนะฮะ buff ฟ้าเราจะเกิดอีกแปดวิ น่าจะต้องเข้าฟ้าแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเขาไปเวทนะครับ โอเค ulti เรามาแล้ว เข้าฟ้าเลย บวกแล้วเพื่อน ฟ้าผม ผมอยากได้ฟ้าก่อนอะ เนี่ย มาละ เห็นไหม เริ่มแห่กันมาละ ไม่รู้อะ ผมเอาฟ้าก่อน ค่อยจะไปเล่นกับเพื่อนนะครับ โอเคมา ได้ละ คิว โอ้โห ไม่ตาย เข้าพลาดนะครับ ไม่เป็นไร แบบจังหวะต้องเป๊ะอะ คือผู้เล่นระดับนี้เขา รู้จังหวะเข้าออกนะครับ จะล้วงค่อนข้างยาก จริงๆ ถ้าผมเล่นห้าวกว่านี้ผมตายได้เลยเนี่ย แต่เอาไว้ก่อน เดี๋ยว ไวโอ ไม่ได้ฟาร์มละ ไวโออยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่ โอ้โห เดี๋ยวกลับไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ เกมยังทรงๆอยู่นะฮะ ยังสูสีกันอยู่ เลนบนก็โดน gank สังเกตดูว่าคิวเลนเขาไม่ค่อยมาเล่นเลนล่างเลยนะฮะ ไวโอเขาเอาตัวรอดเก่งมั้ง น่าจะไว้ใจทีมตัวเองนะ โอเค เดี๋ยวไปเอามังกร เก็บ object ให้เพื่อนนะฮะ มาเราได้ ulti แล้ว ต้องเล่นแล้วฮะ ต้องเล่นแล้ว เอ้า ปลาดอกว่าวอีกแหละ โอ้ย พลาดไปบ่อยมากเลยนะครับผมเนี่ย แพนด้ากระโดดเข้ามา ไม่มี ulti เล่นยากนะครับ ถอยกันดีกว่า โอ้โห เอาคิวเลนตายนั่นแหละโอเค ได้มาหนึ่ง kill แล้ว shutdown ด้วย เพื่อนเราตายหมด กันกลางได้หรือเปล่าเนี่ย โลหมดเลยอ่ะ เอ้า อุ้ย โอเค เก็บแพนด้าไปได้อีกหนึ่ง แต่ว่าน่าจะต้องปล่อยนะฮะ กันไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ตัวผมทั้งหมด ulti น่าจะต้องเสียฟ้าอีกแล้ว โอ้โห มา เพื่อนเรามาละ ไม่ยอมครับ เอ้า ลืมกดผลิตนะฮะ ไม่เป็นไร ให้เรียวมาไป ตอนนี้ผมรู้เลยว่าทำ damage ไม่ค่อยได้เยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามล้วงตัวสำคัญสำคัญแล้วกันนะฮะ ทำ damage ไม่ได้เยอะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเก็บตัวสำคัญให้เขาอะให้เพื่อน เดี๋ยวจะเป็นภาระให้เพื่อนเปล่าๆ มี ulti นะเพื่อน เลนล่าง creep ดัน โอเค เดี๋ยวไปเคลียร์ creep ล่างก่อนนะฮะ อ๋อ ไอ carry เราตายนะครับ ก็เลยไม่ได้มาเคลียร์ โอเค เอาไปบวกกันเลนกลาง ไม่ ตัวเราเนี่ย ถ้าไม่มี ulti มันเล่นยากนะ fighter ฝั่งเขาเยอะมากเลยทีมนี้ เล่นมั่วนี่คือตายนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มี ulti ก็คือตาย เอาตัวรอดไม่ได้ เขาน่าจะเอา dark กันอยู่ เรียบร้อย เดี๋ยวต้องเล่นนะ เดี๋ยวเปิด map ให้เพื่อนต้องเล่นแหละ ฝั่งเขานี่ก็ safe เหมือนกันนะเนี่ย ผมก็ไม่กล้าเดินมั่วนี่ไงยีน่า อยู่กันกี่ตัวอยู่ตัวเดียว เขา support นะครับ เขาก็เลยห้าวได้นิดนึง แล้วตัวมันเอาตัวรอดได้ด้วย เนี่ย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 มาแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วเพื่อนก็อยู่ล่าง ต้องปล่อยนะฮะ ถ้ายังจะฝืนเข้าไปเอา <laughs> ก็นั่นแหละฮะ ตายแน่นอน อื้อหือ ตึงจัดเลย แล้วเลียวมะโดนเข้า เก็บเลียวมะไปได้ เดี๋ยวเราเข้าหลังให้นะครับ นี่ไวโอ โอ้โห อุ้ย พลาด โอเค ดีนะเพื่อนดันมาไม่งั้นผมตายฟรี เอ้า เพื่อนบวกอีก มา บวกก็บวกวะ คิวเลน โอเค คิวเลนตาย ไวโอ อุ้ย โอเค โอ้ เกือบตุยนะฮะ เรา skill พลาดบ่อยมากเลย มันค่อนข้างเล่นยากนะครับ เก็บ double kill ไป เดี๋ยวตัวเดียวแต่ว่าไม่มีตัวดันป้อมอ่ะ แถมผมเลือด low ด้วย ต้องกลับมารีนะ เห็นไหมว่า timing เขาดีมากนะครับ ฟ้าเกิดปุ๊บเข้ามาเวทปั๊บ ไม่เหลืออะไรเลย เดี๋ยวเคลียร์ creep ค่อยไปเติมเพื่อนแล้วกันนะ เลนกลางเจ้าอีกแล้ว ยีน่าเขาเล่นดีนะครับเนี่ย โดน แต่ไม่ตาย โอ้โห รอด ลีเลียน่ารอดหรือเปล่า น่า โอเค ไม่รอดนะ น่าจะได้ป้อมกลางนะครับ คิวเลนอยู่นี่ ไปไหนวะ อุ้ย เอ้า แกล็กดึง หลบอันตีผม แต่ไม่เป็นไร ยังตายอยู่นะ เนี่ย ฟ้าเกิดอีกแล้ว แต่ว่าเพื่อนไม่ไปโซนให้ผมก็ไม่กล้าเดินน่ะ ยีน่าแพนด้า ผมจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย น่าจะต้องปล่อยแหละ ไม่มีเพื่อนไปโซนให้ ผมก็ไม่เอานะ กลางฝั่งเขาเรายังไม่ได้เลยมาอเอากลางดีกว่า ตายไปตัวหนึ่งแล้วป่าตาย อันติเราเหลืออีกห้าวิ โอ้โห บนก็ดัน อ่า เล่นยากจัง มาฟ้าเกิดแล้ว เอา ฟ้าหาย ผมได้ฟ้ากี่ตัววะเนี่ยตั้งแต่เริ่มเกมมา นับตัวได้เลยอ่ะ น่าจะไม่เกินสองตัวสามตัวนะ เลียวมา โอ้โห โดนลุม ไม่น่ารอดนะเนี่ย อุ้ย เกือบรอด แต่ไม่รอดนะ โอเค เราได้กลางนะครับ เดี๋ยวยืนโซนให้เพื่อน ได้ลิเลียนาฝั่งเขาไปได้ตัวหนึ่ง แต่บนก็ตาย carry fighter เราตายอ่ะ ต้องถอย ปิดแพนด้าได้หรือเปล่า mage เราปิด เอ้ย แต่เรามีตินะ แต่ว่า creep ไล่ ไล่ใครไม่ไล่ มาไล่แพนด้า โอเค โอเค mage เราเก็บไปได้อยู่นะ ใช้ได้นะครับ แต่ว่า creep ดันไปหน้าป้อม ถ้ามีตัวมาตีป้อมนี่น่าจะแตกนะเนี่ย ต้องค่อยๆนะ เข้ามั่วไม่ได้นะครับ มันจับตาได้ แต่ว่าถ้าพลาดเราก็ตายเองอะ่ะ ต้องค่อยๆเล่นนะฮะ ฝั่งเขาหายทุกตัวเลย โผล่แค่คิวเลนนะฮะ น่าจะเอา dark อยู่มั้งนั่น อยากเอา buff ฟ้าว่ะ ไม่กลับแล้ว เอา ไม่ตายเห็นไหมยีน่าเขาตัวรอดเก่ง เฮ้ย คิวเลน เอ้า ผมได้ฟ้า <laughs> แต่ว่า ulti เบ้า โอ้ยตายเล่นพลาดบ่อย โคตรเยอะเลยอ่ะ ไม่เป็นไร มามีอันติแหละ แกลกดึงโดนสักตัวไหม เช็คพุ่มให้เพื่อนฮะ อุ้ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย แครี่ น่าจะได้ป้อมนะ ได้ไหม โอเค เอาแพนด้าให้เพื่อน โอเคฮะ ได้กลางถอยดีกว่า ไม่เอานะเพื่อน ไปเก็บ dark ดีกว่า เพื่อน โอ้โห สวยละ คิวเลน คิวเลนมาเปล่า คิวเลนไม่มา เดี๋ยวโซนให้เลียวมา เฮ้ย อื้อหือ พุ่งไม่โดน มันมาหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มาว่ะ อุ้ย โห ถ้ามันเกาผมเมื่อกี้ <laughs> รอดไหมเนี่ย เอา dark ดีกว่า อุ้ย โอ้โห บนสามเลยอะ ทันไหมอะเพื่อน เพื่อน เพื่อน โอ้โห อุ้ย เอ้า อะไรวะ รอดเฉย โอ้โห ผมจะตายหลายรอบเลยเนี่ย แต่ว่ารอดมาได้นะครับ โอ้ ตาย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  ได้แต่ assist อะ ได้แต่ช่วยเพื่อนนะครับ ไม่ได้ฆ่าเลย แต่ว่าทีมเราเล่นดีนะตาเนี้ย อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เป็นภาระให้เพื่อนหรอกว่า เดี๋ยวเก็บ dark ให้เพื่อนเนี่ย ยังดีกว่า เดี๋ยวต้องไปช่วยนะครับ carry เราไม่อยู่ด้วยอะ ไม่มีตัวทำ damage มันจบไม่ได้นะเพื่อน ไม่เอา ถอยดีกว่าเพื่อน จบไม่ได้ เพื่อน God Slayer จะเกิดแล้ว เดี๋ยวรอ carry เรานะฮะ โอ้โห เพื่อนไปบวกแล้วนั่น แพนด้าไม่ตายด้วย เอาเรียวมา โอ้ ผมทำอะไรอยู่นี่ <laughs> ไม่มี ulti อะ ไม่กล้าเข้า เฮ้ย คิวเลน เอา ไวโอ โอ้โห พลาดอีกแล้ว โอ้ย ตาย นี่ไง เห็นไหมฮะ <laughs> นี่แหละครับ คือผลของการเข้าพลาดแล้วตายเอง เฮ้ย เอาแล้ว ต้องรออะ เสีย dark ปะเนี่ย ดีนะที่เขายังไม่ได้เปิด dark นะครับเว้ยแต่ว่ากำลังตีนี่หว่า มามามาเราเกิดพอดี เดี๋ยวต้องรีบไปเข้า fight นะครับ support เราตายได้ มาทันปะเนี่ย ต้องเล่นให้เพื่อนน่ะ เดี๋ยวต้องต้องล้วง carry ให้เพื่อนนะครับ โอเคเห็นไบโอแล้ว เห็นไบโอแล้ว แต่ไบโอไม่ตาย แต่ว่าเก็บแพนด้าได้ ใครได้ dark โอ้โห เขาได้ dark อีกอะ โอเค support เรามาเติมทัน แต่ว่าเราตายก่อนนิดนึง หนึ่งแลกสองก็โอเคอยู่คุ้มอยู่นะฮะ แต่ว่าทำไมเขาดันกลางกันน่ะ ไม่ดันบนหรือ หรือว่าจะจบ มันจบได้เหรอเพื่อน น่าจะจบไม่ได้นะ ไวโอ เคลียร์ creep ล่าง creep ก็ดัน จบไม่ได้นะครับ ต้องเคลียร์ God Slayer ก่อน ตึงมือจัดเลยนะครับเนี่ย ผมเล่นยากมาก เอายีน่า โอเค มามามา เอาใหม่ พลาดรอบไหนก็ตายเองรอบนั้นเนี่ย เฮ้ย ฟ้า โอ้โห พระเจ้า ตัวที่สามหรือเปล่าเนี่ยของเกมนี้ที่ได้ ไม่รู้แหละ มา เราได้อันติแล้ว ถ้าเราได้ dark เมื่อกี้น่าจะจบได้นะ แต่ว่าพลาดนะครับ เดี๋ยววิ่งเปิด map ให้เพื่อนนะ ยีน่าเขาออกล้างนะครับ เขาไม่ได้เออไม่ได้ออกเปิด map นะ เราก็เลยค่อนข้างจะวิ่งกันนี้ได้ เห็นคิวเลนแวบๆเมื่อกี้ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเล่นดีนะ
I guess I'm not in Gotham anymore.
เพื่อนออกกลางนี่เหมือนจะจบเลยนะ โอเค เช็คพุ่มให้เพื่อน ไม่มีอันตีอ่ะ เดี๋ยวรอ โอเค มาแล้วฮะ อันตีมาละ carry อยู่ไหน คิวเลนดึงภาพ เอา โอ้โห skill พลาดบ่อยมากแต่ยังดีที่ฆ่าคิวเลนได้ โอ้ยตายแล้ว แบบผม skill ไม่โดนเลยอ่ะ เพื่อนกันได้ไหมเนี่ย อีกอย่างหนึ่งไม่น่าห้าวเลยเมื่อกี้ กลางป้อมนอกน่าจะต้องปล่อยนะเฮ้ย carry เราเอาวะ อุ้ยเข้าไปลำเลยเหรอ เก็บ carry ฝั่งเขาไปได้นะฮะ แล้วก็ แลกกันปะเนี่ยโอ้ โอเค ตายหรือเปล่า ไม่น่ารอด carry แลก carry สามต่อหนึ่งตอนนี้ใน map นะฮะฝั่งเราตายไปสี่เลยอะเหลือแค่เรียมอะ Dark ก็จะเอ้ย God Slayer ก็จะเกิดละ ฝั่งเราเกิดทันอยู่นะ โอ้โหโคตรตึงมือเลยอะ
I am watching.
จังหวะเข้าออกเขานี่เป๊ะมากเลยนะ เกาะเกิดผมก็ยังไม่ได้โอ้โห มีเกาะเกิด สองสาม ชิ้นผมก็น่าจะตายเหมือนเดิมเลยอะวิ่งเปิดแมปให้เพื่อนนะครับ ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยก็จะเกิดในอีกสิบวิและปิดแพนด้าได้ไหม มีใครมาไหมเพื่อน ไม่กล้าเข้าไปอยู่นานนะครับเดี๋ยวหายตัวมันจะหมดนะถ้าอยู่ใกล้ แพนด้าหายมานั่นไงโผล่แล้ว ก๊อตเกิดแล้วอะ เดี๋ยวไปเคลียร์คลิปให้เพื่อนนะครับให้เพื่อนตีเหรอ carry เราก็เกิดพอดี อุ้ยคิวเลน เอ้า เมทเราเก็บคิวเลนได้วะต้องไปเติมแล้วเอ้ยตัวอะไรแวบๆในพุ่มแพนด้านี่ไง เอ้าไวโอโดนดึง ไม่ตายอีกเห็นไหม ตังไม่พอตังไม่พอซื้อเคียว โอ้ย เนี่ยตังไม่พอซื้อเคียวไม่เป็นไร น่าจะได้ก๊อตนะ เดี๋ยวให้เพื่อนไปรีแล้วค่อยมาตีก๊อตไปเคลียร์คลิปให้เพื่อนนะครับ เอาเลยเหรอมาเอาก็เอา ตังไม่พอซื้อเคียวก๊อตตายก่อนหรือเปล่าเนี่ย หุยจบได้นะเนี่ยทำไปเล่นไป ได้อีกแล้วครับหนึ่งตัวบัฟฟ้า โอเคตังพอซื้อเคียวแล้ว น่าจะวิเขาเขาก็เกิดเหมือนกันนี่ ใจเย็น ใครพลาดตอนนี้คือจบได้เลยนะฮะมันเลทเกมแล้ว กว่าจะเกิดก็นานเกือบนาทีหนึ่งเลยนะ เหมือน carry เราจะโดนนะนะ เอ้า carry เรามีตายเกิดอยู่นะ แล้วเข้ามาแบบนี้ อุ้ยโอ้โห skill พลาดอีกแล้ว skill ไปไหนวะนั่นน่ะ น่าจะจบได้นะครับ ฝั่งเราเหลือสี่ฝั่งเขาเหลือแค่สามไหม เดี๋ยวต้องมาโซนในบ้านให้นะครับ นี่ เอาเอาเอากระตุก คิวเลนมา เรียบร้อยหรือเปล่า ผม skill มั่วมากเลยอะ แต่ก็โอเคอยู่นะฮะ เฮ้ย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  เดี๋ยวตีบ้านดีกว่า ไม่รู้อะ ตีบ้านอย่างเดียว เออ นี่ โอ้เกือบตาย เล่นยากมาก damage ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็พอช่วยเพื่อนได้นะครับ ไม่เป็นภาระทีมขนาดนั้นนะ จังหวะเข้าออกเป๊ะมากเลยอะแต่ละคน คือแบบ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ก็ดาวที่ ยี่สิบเจ็ด จริงๆ สามสิบ กว่าดาวเลยนะ ผมเล่นแบบแพ้รัวๆเลยอะ เจออะไรก็ไม่รู้ เอ็ม วี พี ก็เป็นแกล็กนะฮะ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับการไต่แรงใน ซูพรีมนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ